นะคะลูกค้ามาซื้อสดหน้าร้านแล้วก็เป็นวันเกิดด้วยชาติเนี่ยบอกว่าน้องเอากระปุกออมสินมาด้วยนะคะ ทางเราหาเค้กไม่ทันอันนี้ก็เลยเอาขนมที่มีในร้านนะคะมาทำเป็นเค้กให้น้องเดี๋ยวเราไป Surprise วันเกิดน้องกันค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะ เย้ ได้ข่าวว่าเอากระปุกออมสินมาโชว์ด้วย นี่ทุกคน โชว์หน่อยเร็ว โชว์หน่อยเร็วอ่ะถือโชว์กล้องหน่อยเร็ว ชื่ออะไรครับ
เกี่ยวกับครับ
เกิดวันนี้เหรอ แล้ว <laughs> ทุกคนคือตอนนี้เรายังไม่ละลายพฤติกรรมเลยนะคะ เรายังเก่งๆกันอยู่ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
13ครับ
13วันนี้เลย มาจากไหนคะเนี่ย
ปทุมธานีครับ
ก็คือช่วยคุณแม่เก็บเงินมาซื้อเหรอคะ
ครับ
อันนี้ของคุณแม่ซื้อหรือว่าคุณแม่ซื้อให้เอง
บอกแม่ว่าอยากได้โทรศัพท์ใหม่ก็เลยบอกว่างั้น ก็เก็บเดี๋ยวช่วยเก็บใช่ค่ะ
แล้วทีนี้น้องก็เลยเก็บเงินตัวเองด้วย
ชอบรุ่นไหนน้องบอกว่าอยากได้ตัวนี้รุ่นนี้ ใช่ค่ะก็เลยบอกให้เขาเก็บเงินเดี๋ยวแม่ช่วยเก็บ ใช่ค่ะผู้ติดตาม TikTok ในเฟซดูค่ะเพราะว่ามันมีให้ผ่อนหลายร้านอะก็ดูไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
แล้วกลัวไหมว่ามาที่นี่จะแบบ
ก็คือเอาจริงก็คือตอนแรกก็กลัวถึงจะอยากมาหาร้านตอนแรกอยากผ่อนของตัวเองด้วยเหมือนกัน
ก็เลยลองมาดูหน้าร้านก่อนใช่ไหมคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาซื้อแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีเรียนเก่งๆนะ ทุกคนตอนนี้คือน้องเขินมาก เราต้องให้น้องนั่งรีแลกซ์สักพักก่อนนะคะ ทุกคนกระปุก
วันนี้ทางคุณแม่แล้วก็ในส่วนของพี่สาวนะคะ มาถึงหน้าร้านก็อุดหนุนในการเปิดโปรนะคะ เพราะว่าเชื่อใจและมั่นใจว่ามีหน้าร้านจริงแน่นอนค่ะ จริงไหมคะคุณเอ๋ย
ใช่ค่ะจริงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ